เปิดตัวแฟล็กชิปสโตร์ใหม่และคอลเลกชัน Fall Winter 2025 จาก Marithe+Francois Girbaud ที่จะเปลี่ยนมุมมองแฟชั่นของคุณไปตลอดกาล แต่เรื่องนี้กลับมีความน่าสนใจที่หลายคนอาจยังไม่รู้ Marithe+Francois Girbaud Marithe+Francois Girbaud แบรนด์แฟชั่นระดับโลกจากฝรั่งเศสที่โด่งดังและได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในเกาหลีใต้และทั่วเอเชียกำลังขยายฐานแฟนคลับในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง โดยมีเยสปานกรุ๊ปเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการล่าสุดได้เปิดแฟล็กชิปสโตร์แห่งที่ 2 ในประเทศไทยณชั้น 2 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ดพร้อมเผยโฉมคอลเลกชัน Fall Winter 2025 ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของความอบอุ่นและความคลาสสิกอย่างแท้จริง ในงานเปิดตัวแฟล็กชิปสโตร์ครั้งนี้มีเหล่าศิลปินและไอดอลสายแฟชั่นชื่อดังมาร่วมสร้างสีสันอาทิโจรินคัมภีรพันธ์จากวง4EVE จูเนียร์ณภัทรโอสายไทย แท้ถาปนาจงกลรัตนาพร เออร์วินแพทริกเพนนอสจากวง ATLAS และดอมโกวิทชลิตโกมุศิลปินหน้าใหม่ที่มาร่วมถ่ายทอดลุคใหม่ในบรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงอย่างลงตัว คอลเลกชัน Fall Winter 2025 นี้เน้นเสื้อผ้าที่มีเอกลักษณ์ด้วยโลโก้คลาสสิกบนผ้าถักนิตแวร์เสื้อสเวตเชิ้ตและฮูดดี้ซึ่งเป็นไอเทมยอดนิยมที่ไม่เคยตกเทรนด์ในทุกฤดูกาล โดยใช้โทนสีอบอุ่นอย่างน้ำตาลเบจครีมรวมถึงสีฟ้าและเขียวอมน้ำเงินเข้ม dark teal เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการแต่งตัวของคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบสไตล์ที่แตกต่างไฮไลท์ของคอลเลกชันนี้ คือการผสมผสานระหว่างความ casual และความ unique เช่นเสื้อรักบี้ลายทางที่ดูมีชีวิตชีวาแจ็คเก็ตคอร์ดูรอยสไตล์ hunting หมวกแก๊ปวินเทจที่ผ่านการวอดอย่างพิถีพิถันและ windbreaker แจ็คเก็ตที่โดดเด่นด้วยงานปักโลโก้ด้านหน้า นอกจากนี้การออกแบบยังเน้นความสบายในการสวมใส่ด้วยไซส์ที่หลากหลาย พร้อมรายละเอียดแขนตัดต่อสีที่ตัดกับตัวเสื้อ และการเดินขอบ piping ที่เพิ่มความสนุกสนานให้กับลุคอีกทั้งซิปแบบ two-way ยังช่วยเพิ่มฟังก์ชันการใช้งาน และความเท่ที่ไม่เหมือนใครเหมาะสำหรับการสร้างสรรค์ลุคใหม่ๆในช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ทั้งคลาสสิกและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้แบรนด์ Marithe+Francois Girbaud ก่อตั้งขึ้นโดยดีไซเนอร์คู่หูชื่อดัง Maurice de Bachellerie และ François Girbaud ในปี 1972 ที่ประเทศฝรั่งเศสแบรนด์นี้มีชื่อเสียงในด้านนวัตกรรมการผลิตและการใช้ผ้าที่ล้ำสมัยเช่นการฟอกยีนแบบ stone wash การออกแบบโครงสร้างกางเกงยีนแบบ 3D Engineered Jeans และกางเกงยีนทรง baggy ที่เป็นที่นิยมอย่างมาก แนวคิดการออกแบบของแบรนด์นี้ผสมผสานความหรูหราแบบฝรั่งเศสเข้ากับแฟชั่นสตรีทที่ทันสมัยจนกลายเป็นไอคอนแฟชั่นที่ได้รับความนิยมสูงสุดโดยเฉพาะในเกาหลีใต้ที่กลุ่มคนรุ่นใหม่และแฟชั่นนิสต้าต่างยกย่องในสไตล์ที่โดดเด่นและไม่เหมือนใครของแบรนด์นี้ อย่าพลาดโอกาสสัมผัสความอบอุ่นและความคลาสสิกของ Marithe+Francois Girbaud กับคอลเลกชัน Fall Winter 2025 ได้แล้ววันนี้ที่ร้าน Marithe+Francois Girbaud ทุกสาขา ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นล่าสุดของ Marithe+Francois Girbaud ได้ที่ Facebook Fanpage facebook.com/merite/ Instagram Marithe Line Official Account Marithe แล้วคุณล่ะคิดว่าแฟชั่นที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยแบบนี้จะยังคงครองใจคนรุ่นใหม่ได้อีกนานแค่ไหน หรือว่าแฟชั่นสตรีทแบบล้ำยุคจะเข้ามาแทนที่ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย